สวัสดีครับผมวันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ อัปเดตในส่วนของเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสาม แล้วก็เฟสสี่นะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันนิดนึงครับ หลายท่านติดตามว่าหลังสงกรานต์นะจะมีการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับเฟสสามเมื่อไหร่อย่างไรอ่ะเดี๋ยวเรามาไล่เรียงรายละเอียดกันนะครับ ความคืบหน้านะครับจากการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตเฟสสามนะครับหรือว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับกลุ่มวัยช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปี ถ้าเราดูนะครับตามจำนวนก็ราวๆประมาณ สองจุดเจ็ด ล้านคน โดยจะได้รับเงินหลังสงกรานต์ซึ่งก็ยังคงเป็นไปตามแผนนะครับการจ่ายเงินเหมือนเดิมก็คือช่วงเมษายนถึงมิถุนายนปี หกแปด นะคือเขาเรียกว่าช่วงไตรมาสสองนะครับโดยจะเปิดให้ผู้ที่ตรวจสอบสิทธิ์นะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐแล้วก็ทางด้านของรัฐบาลจะแจกเงินนะครับในลักษณะดิจิตอลวอลเล็ตนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อให้นะครับมีเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะครับทีนี้พูดถึงในเรื่องของการตรวจสอบนะครับสิทธิ์นะนะครับผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐเนี่ยก็จะมีกระบวนการขั้นตอนอยู่ประมาณ หก ขั้นตอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับผมก็มาทวนกันนิดนึงนะครับก็คือในเรื่องของการเข้าสู่แอปพลิเคชันทางรัฐ แล้วก็กดปุ่มนะครับตรวจสอบสถานะในขั้นตอนที่หนึ่งท่านต้องดูนิดนึงนะครับว่าแอปพลิเคชันทางรัฐของเราเนี่ยนะครับเอ่อเขาเรียกว่าเข้าสู่ระบบหรือไม่อย่างไรนะครับวิธีการตรวจสอบก็คือดูนะครับด้านบนนะครับจะมีชื่อของเราปรากฏ แต่ถ้านะครับด้านบนไม่มีชื่อของเราปรากฏนะนะครับให้ท่านเข้าสู่นะครับในเรื่องของระบบนะครับหรือว่าล็อกอินเข้าไปก่อนนะครับเมื่อเสร็จแล้วนะครับก็เข้าสู่ในเรื่องของการตรวจสอบสถานะ ขั้นตอนที่สองครับ ระบบนะครับจะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูลแล้วก็ขอยืนยันนะครับในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์มือถืออันนี้กรณีที่ยังไม่ได้ยืนยัน แต่ถ้ายืนยันตัวตนแล้วนะครับก็ผ่านไปสู่ในเรื่องของเกี่ยวกับการเอ่อเขาเรียกว่าตรวจสอบสถานะได้เลยนะครับทีนี้เนี่ยขั้นตอนของเขาก็จะมีในเรื่องของเบอร์โทรศัพท์รับนะครับรหัส โอ ที พี อันนี้ก็เป็นรูปแบบปกตินะครับท่านก็ดำเนินการได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของสถานะที่เกิดขึ้นในส่วนของล่าสุดก็คือปัจจุบันก็ยังปรากฏในเรื่องของเขาเรียกว่าสถานะที่สามซึ่งก็รอในเรื่องของการขยับเข้าสู่สถานะที่สี่และที่ห้าต่อไปทีนี้ในเรื่องของสถานะที่สี่และที่ห้ามีความสำคัญอย่างไร ก็จะขยายความอีกครั้งหนึ่งสำหรับในเรื่องของสถานะที่สี่ถ้าปรากฏนะ ในเรื่องของช่วงเวลาที่กระทรวงคลังเปิดให้เราตรวจสอบนะครับในเรื่องของแอปพลิเคชันทางรัฐก็จะขึ้นนะครับในส่วนของอารูปแบบสถานะที่สี่และที่ห้า ทีนี้สถานะที่สี่ที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ก็แน่นอนครับว่าเราอาจจะไม่ตรงเงื่อนไข นะครับหรือว่าอาจจะคุณสมบัติไม่ถูกต้อง ก็ว่ากันไปในเรื่องของรายละเอียดในแต่ละคุณสมบัติหรือแต่ละเงื่อนไขที่ปรากฏเราก็สามารถที่จะดำเนินการไปยื่นอุทธรณ์ให้แล้วเสร็จได้นะครับเพื่อจะไปขออุทธรณ์ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ว่าเงื่อนไขใดที่เราไม่ตรงคุณสมบัติไหนที่เราต้องนะครับตรวจสอบอันนี้ก็จะปรากฏนะครับในเรื่องของขั้นตอนที่สี่ที่เราดำเนินการตรวจสอบอ่ะก็ว่ากันนะในเรื่องของขั้นตอนที่สี่เดี๋ยวติดตามกันนะครับแต่สิ่งที่ปรากฏนะครับ ในเรื่องของกระบวนการเขียวที่ห้าอันนี้แหละครับผมก็ถือว่าท่านได้รับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทอ่ะอันนี้ก็สามารถที่จะตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการได้ในเรื่องของการรอเกี่ยวกับการโอนเงินเข้าผ่านระบบ Wallet นะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่นำมาอัปเดตกันในเฟสที่สามก็ทางด้านของคลังก็ยืนยันชัดเจนนะครับช่วงอายุ สิบหกถึงยี่สิบ ปีนะครับ สองจุดเจ็ด ล้านคนนะครับเตรียมพร้อมสำหรับในเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะครับกระบวนการขั้นตอนก็ไม่ได้ยากดูรูปแบบวิธีการนี้ได้นะครับทีนี้เฟสที่สี่ ตามที่คลังยืนยันนะครับผมก็จะมีในเรื่องของความชัดเจนต่อเนื่องกันไปหลังจากที่เฟสสามสำเร็จหรือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วทางด้านของคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง ยืนยันชัดเจนนะครับว่าได้รับเงินแน่นอนนะก็ยืนยันตลอดนะครับแต่ว่าก็นะครับยังไม่ได้ เอ่อเขาเรียกมีความชัดเจนเรื่องของระยะเวลาอย่างไรนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับในเรื่องของงบประมาณเนี่ยนะครับก็มีการเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าในช่วงของประมาณ คิว สาม โดยคร่าวๆนะครับก็จะมีความชัดเจนในส่วนของเฟสสี่ครั้งหนึ่งนะครับว่าจะมีการตรวจสอบหรือเริ่มตรวจสอบสถานะนะครับเมื่อใด มีโอกาสไหมครับในเรื่องของการตรวจสอบสถานะพร้อมกับนะในเรื่องของอะไรครับเกี่ยวกับ กลุ่มที่อยู่เฟสสามนั่นคือช่วงอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปีนะก็เดี๋ยวว่ากันนะครับเพราะนั้นเฟสสี่อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบเก้า ปีก็รอกันต่อไปนะครับซึ่งก็เป็นสิ่งที่หลายท่านก็ให้เขาเรียกความติดตามนะครับความสำคัญในเรื่องนี้นะครับนะก็รอกันมา นานพอสมควรนะครับนะในเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะครับทั้งเฟสสามแล้วก็เฟสสี่เป็นกำลังใจให้กับทุกๆกลุ่มนะเดี๋ยวมีความคืบหน้าอื่นใดเพิ่มเติมเนี่ยเราก็นำกลับมาพูดคุยแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบกันแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมครับเดี๋ยวอย่างไรอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนในเรื่องของโครงการดิจิตอลวอลเล็ตทั้งเฟสสามแล้วก็เฟสสี่นะครับผมวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมครับขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ